โอ้โห เราสามารถเปลี่ยนมันเป็นสายฉีดแบบนี้ได้อะเวลาเราจะล้างห้องน้ำอะไรเงี้ย โอ้โหแรงมาก ก็สำหรับใครที่บ้านน้ำไม่แรงแบบนี้นะครับ เนี่ยคืออาบน้ำมันไม่มันใช่ไหม ผมลองไปซื้อเจ้าตัวฝักบัวตัวนี้มา เจ้าตัวนี้จะเพิ่มความแรงน้ำได้จริงไหมเดี๋ยวไปดูกันครับ ตัวนี้มันสามารถหมุนเข้ากับสายที่บ้านได้เลยนะครับ สามารถใช้ได้เลยดูนะ อ๋อ อันนี้มันจะเป็นระบบปิดนะครับ อันนี้ถ้าเกิดเราอยากจะเปิดใช้งานเนี่ย เราสามารถกดตรงนี้ได้ครับ คือความแรงน้ำนี่เพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะครับเนี่ย แล้วก็สามารถปรับระดับน้ำโอ้โห เราสามารถปรับรูปแบบน้ำได้ทั้งหมดห้าระดับนะครับ เห็นไหม เนี่ยคือเราสามารถกดอยู่อย่างนี้ได้เลยแล้ว เราสามารถเปลี่ยนมันเป็นที่ฉีดเขาเรียกว่าอะไรล่ะ สายฉีดแบบนี้ได้อะเวลาเราจะล้างห้องน้ำอะไรเงี้ย โอ้โหแรงมาก คือแรงสุดๆคอยดูนะ อือหือก็ถ้าเกิดใครอยากจะได้ตัวเนี้ยไปฉีดล้างห้องน้ำก็ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมไม่ได้อยากจะเปลี่ยนแค่ตัวหัวนะครับ ผมอยากเปลี่ยนสายให้มันดูเข้ากันเลยเห็นปะผมก็เลยซื้อสายมาด้วยนี่แบบนี้ สายนี้จะยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนให้ดูนะ นี่แค่นี้ก็ดูดีแล้วครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจเจ้าฝักบัวตัวนี้นะครับ ผมทิ้งพิกัดไว้ที่มุมซ้ายล่างนี้นะครับ ทิ้งไปเลย